น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องมาทอดปลาแดดเดียวกินกับส้มตำค่ะพี่น้องจ๋า ปลาแดดเดียวอันนี้มันเป็นปลาอิหยังก็บ่รู้ ไอ้พ่อค้าก็บอกชื่ออยู่ แม่น้องวุ้นก็ลืมเนาะค่ะเนาะ แต่เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอารู้จักชื่อก็พิมพ์มาบอกแม่น้องวุ้นนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นปลาแดดเดียวเด้อค่ะ มันเป็นปลาทรายแดงหรือปลาสูตรหรือเปล่า แม่น้องวุ้นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาทำการทอดปลาแดดเดียวค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะ แม่น้องวุ้นก็ตั้งน้ำมัน น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ลักษณะปลามันสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ไอ้เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอารู้ว่าชื่อปลาหยังก็บอกแม่น้องวุ้นนำแหน่เด้อค่ะเด้อ พอดีไปเที่ยวเราก็เห็นก็เลยซื้อมาว่ามันเป็นตาแซ่บ คล้ายๆ ปลาทรายแดงบ่พี่น้องนี่ ถ้าเป็นตัวเล็กมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ รู้จักชื่อบอกแหน่เด้อค่ะ เป็นปลาสูตร ปลากุย หรือว่าปลาทรายแดงเนาะค่ะเนาะ เป็นปลาแดดเดียว มาค่ะ ทอดกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นก็สิเอาตัวใหญ่ลงก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ น่าจะสองรอบละมั้งค่ะ เพราะว่าหลาย ซื้อมา 100 เด้อนี่ค่ะพี่น้องจ๋า โลละ 150 แต่ว่าแม่น้องวุ้นให้เขาชั่งให้ ให้มันเป็น 100 เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทอดไฟกลางๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ทอดไปเรื่อยๆ จนมันเหลือง รอบแรกสิทอดตัวใหญ่ก่อนเนาะค่ะเนาะ รอบสองก็สิทอดตัวน้อยพี่น้องจ๋า เอาตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันมากินเบิ่งว่ามันสิแซ่บจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ทอดไฟกลางๆ นะคะ จนเหลืองจั่งมาเบิ่งกันจ้า มาค่ะพี่น้องจ๋า ปลาซุ่มตัวใหญ่รุ่นแรกของแม่น้องวุ้นก็น่าสิเหลืองได้ที่แล้ว แม่น้องวุ้นสิตักขึ้นเลยเด้อจ้าเด้อ มันก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ทอดออกมาแล้ว นี่ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นปลาแดดเดียวเด้อค่ะเด้อ ได้แบบนี้แม่น้องวุ้นก็สิพักใส่ถาด ซับน้ำมันไว้ก่อนค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ เฮาก็สิไปทอดอีกต่อค่ะ ทอดซุ่มตัวน้อยจ้า บัดนี้จ้าพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ทอดตัวน้อยกันต่อจ้า มาค่ะ เอาตัวน้อยเทใส่เลยพี่น้องจ้า นี่ตัวน้อย ตัวน้อยเพิ่นสิตัดหัวนำเด้อค่ะ มีไข่นำที่เห็นบ่พี่น้อง เทลงเลยจ้า ผู้ใดรู้จักชื่อปลาก็อย่าลืมนะคะเด้อ พิมพ์มาบอกแม่น้องวุ้นแหน่ พ่อค้าก็บอกอยู่ดี ถามชื่อเพิ่นอยู่ มาฮอดเฮือนลืมจ่อยพี่น้องจ้า ทอดไปเรื่อยๆคือเก่าค่ะ ตัวน้อยก็น่าสิสุกไวกว่าตัวใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ พอมันเหลืองเฮาก็ตักขึ้นคือเก่าละจ้า ทอดไปเรื่อยๆจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า ตัวน้อยตัดหัวก็น่าสิเหลืองได้สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็สิตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยค่ะพี่น้อง นี่ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเลยจ้า หอมๆเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ก็สิได้แบบนี้พี่น้องจ้า ก็สิตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ให้มันเย็นจักหน่อย สะเด็ดน้ำมันเฮาจั่งสิมาจัดเรียงใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอาเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้า สำหรับปลาแดดเดียวทอดเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อ ไผรู้จักชื่อปลาก็พิมพ์มาบอกแม่น้องวุ้นแหน่จ้า รอมันเย็น ไอ้สะเด็ดน้ำมันก่อนจั่งสิจัดใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอาจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า สะเด็ดน้ำมันแล้วแม่น้องวุ้นก็มาเรียงใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับปลาแดดเดียวทอดค่ะพี่น้องจ้า ก็สิโรยกระเทียมแก้วแต่งหน้าจักหน่อย ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับปลาแดดเดียวทอดเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับตำบักหุ่งบักแตงบักถั่วคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ้า สำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ้า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ มื้อนี้ลาไปกับปลาแดดเดียวทอดค่ะ สุดท้ายก็ฝากนำแหน่เด้อค่ะเด้อ คันรู้จักชื่อปลาก็ซอยพิมพ์มาบอกแม่น้องวุ้นนำแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจ้า